สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านเราก็จะมารีวิวแนะนำสินค้านะครับ เป็นชุดสายเชื่อมสำเร็จรูปของยี่ห้อ STR นะครับ ความยาวของเขาก็คือสายเชื่อมยาวให้ถึง 20 เมตรนะครับ สายดินยาวให้ถึง 7 เมตร และชุดนี้สามารถใช้กับตู้เชื่อมได้ทุกยี่ห้อเลยนะครับ ผมเป็นชุดสุดคุ้มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสินค้ากันเลยนะครับ สายเชื่อมของ STR นะครับผมเริ่มจากสายเชื่อมก่อน จะเป็นขนาด 35 square mil นะครับ ตัวนี้จะเป็นของแท้นะครับ ที่สายจะมีสกรีนคำว่า STR ให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็จะมีคีมออกใส่ให้เรียบร้อย เป็นคีมอย่างดี หัวออกเซรามิกนะครับ ข้างในจะเป็นทองแดงแท้นะครับ ทนความร้อน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นขั้วบวกสีแดงหมุนเข้าตัวตู้เชื่อมนะครับ ต่อไปสายดินนะครับ ผมก็เหมือนกันนะครับ 35 square mil คีมหนีบสายดินตัวดีเลยนะครับ ผมข้างในเป็นทองแดงแท้เลยนะครับ แล้วก็จะมีขั้วลบนะครับ หมุนเข้าตัวตู้เชื่อมนะครับ ผม ชุดนี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ เป็นชุดราคาประหยัดเลยนะครับ ผม ถ้าคุณลูกค้าไปซื้อตัดต่อเพิ่มนะครับ ยังไงก็ราคาแพงกับชุดโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับ ทำมาตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยนะครับ สายคู่นี้ไม่ว่าจะปีนขึ้นที่สูง หรือว่าเชื่อมแนวราบที่เราต้องลากสายยาวๆเข้าไปนะครับ สายชุดนี้ชุดเดียวจบเลยนะครับ เดี๋ยวเรารีวิวลองเชื่อมกับสายเชื่อม STR นะครับ ผมว่าเป็นยังไงนะครับ เราจะมีการขี้ออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ฝั่งขวาที่เป็นสีดำจะเป็นสายดินนะครับ ผม ลากยาวมาเลยนะครับ ยาว 7 เมตรนะครับ ผม 3 เมตรครึ่งวนกลับไป 3 เมตรครึ่งนะครับ ก็ยาว 7 เมตร ส่วนสายเชื่อมจะเป็นตรงสีแดงนะครับ ผม เห็นนะครับ ยาว 20 เมตรนะครับ ลากยาวมาเลยนะครับ ผม ถ่ายกันให้ดูจะๆเลยนะครับ ยาวถึง 10 เมตรนะครับ ผม แล้วก็โค้งกลับไปถึงคนเชื่อมนะครับ 10 เมตรนะครับ ผม ลวดที่เราใช้ทดสอบกับสายเชื่อมนะครับ เป็นลวด 4 มิลของยาวาต้านะครับ ผม เส้นใหญ่เลยนะครับ เห็นนะฮะลากสุดขอบเหล็กเลยครับ เดี๋ยวเราลองดูรอยเชื่อมกันก่อนนะครับ นี่นะครับผม รอยเชื่อมสวยเลยนะครับ การเชื่อมที่ดีนะครับ ผม สายเชื่อมต้องมีคุณภาพนะครับ รอยเชื่อมถึงออกไม่ได้อย่างนี้เลยนะครับ ผม ลวดที่เราใช้นะครับ จะเป็น 4 มิลนะครับ เดี๋ยวลองวัดให้ดูนะครับ ผม นี่นะครับ 3.99 นะครับ ผม โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราทดสอบรีวิวแว่นตัดแสงลองดูเลยนะครับ ผม ยกครับ เชื่อมครับ ยกครับ เชื่อมยาวๆเลยครับ สุดขอบเลยฮะ พอครับผม เห็นนะครับ แว่นตัดแสงนะครับ ผม ลักษณะนี้นะครับ ผมไม่ต้องถือหน้ากากเชื่อมนะครับ ผมสามารถใส่แล้วสวมช่วมได้เลยนะครับ ผม โอเคครับ ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ